สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ ใส่ไม่ยั้งกองทัพอิสราเอลระเบิดทำลายฐานที่มั่นและเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาเสียหายยับเยินราบพนาศูนย์และกองทัพอากาศอิสราเอลระเบิดทำลายฐานที่มั่นจุดปล่อยจรวดและตำแหน่งทางทหารของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah เพื่อนรักฮามาสใส่ไม่ยั้งเสียหายยับเยินและกองกำลังภาคพื้นดินอิสราเอลบุกถล่มโจมตีกำจัดกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาปลิดชีพฮามาสได้จำนวนมากและโดรนโจมตีของกองทัพอิสราเอลปลิดชีพแกนนำทางทหารของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ดับสยองคารถไปเกิดใหม่เรียบร้อย เมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม 2567 มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบของกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายฮามาส Hezbollah และพันธมิตรหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับโดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลนะครับยังคงกวาดล้างและทำลายล้างกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาอย่างต่อเนื่องนะครับโดยจากการสู้รบนี้จากการสู้รบที่กองทัพอิสราเอลเผยแพร่คลิปวิดีโอที่แสดงให้เห็นถึงว่าพวกเขาได้วางระเบิดในฐานอุโมงค์ใต้ดินของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและตำแหน่งทางทหารต่างๆของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่ตั้งอยู่ในฉนวนกาซานะครับถูกซัดตึ้มด้วยกองทัพอิสราเอลอย่างต่อเนื่องแบบนี้นะครับพี่น้องเสียหายยับเยินราบพนาศูนย์เป็นจุดๆไปนะครับและเป็นวงกว้างด้วยในตำแหน่งที่ระบุว่าเป็นฐานที่มั่นและเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินรวมถึงคลังแสงของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสนะครับกองทัพอิสราเอลก็ได้ส่งหน่วยวิศวกรการรบของกองทัพอิสราเอลไปบุกถล่มโจมตีตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสเหล่านั้นและวางระเบิดทิ้งมาในที่สุดนะครับพี่น้องวางระเบิดแล้วก็จุดชนวนระเบิดโดยขออนุมัติจากผู้บังคับบัญชานะครับในการขอจุดชนวนระเบิดและนำมาสู่การจุดชนวนระเบิดที่รุนแรงเสียหายยับเยินของฐานอาหารและเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสเหล่านี้มาในที่สุดนะครับพี่น้องซัดตึมซัดตึมใส่ไม่ยั้งไม่เหลือเลยทีเดียวเสียหายยับเยินราบพนาศูนย์ไปเลยนะครับมองไกลๆยังแรงขนาดนี้นะครับมองใกล้ๆคงจะแรงน่าดูและคาดว่าถ้ามีทหารกลุ่มก่อการร้ายฮามาสประจำการอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวนั้นดับสยองคาตึกคาฐานอุโมงค์ใต้ดินเหล่านี้แน่นอนนะครับจากการที่เป็นผลกรรมเวรของตัวเองนะครับที่ไปทำก่อกรรมทำเข็ญกับประเทศอิสราเอลก่อนสุดท้ายกรรมก็ตามสนองไปแบบนี้นี่เองนะครับแทนที่จะเอาตึกอาคารเหล่านี้เป็นที่พักอาศัยของชาวพลเมืองชาวปาเลสไตน์แต่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสชั่วร้ายกลับเอาอาคารเหล่านี้เป็นฐานก่อการร้ายในการซ่องสุมยุทโธปกรณ์สร้างอุโมงค์ใต้ดินภายใต้อาคารรวมถึงเก็บอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆไว้เล่นงานประเทศอิสราเอลประชาชนชาวอิสราเอลจนทำให้เกิดเหตุการณ์โหดร้ายป่าเถื่อนที่นำกำลังพลจำนวนมากและยุทโธปกรณ์มาบุกสังหารหมู่ชาวอิสราเอลชาวโลกรวมถึงชาวไทยในวันที่ 7 ตุลาคม 2566 ที่ผ่านมาแบบนั้น งานนี้กองทัพอิสราเอลก็ตามอาสามาล้างแค้น ตรงไหนที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มก่อการร้ายฮามาสก็จะส่งเครื่องบินรบอาวุธหนัก หรือการวางระเบิดทิ้งแบบนี้ไว้ในที่สุดสักตุ้มสักตุ้มแบบนี้นะครับ ส่งผลให้กลุ่มก่อการร้ายฮามาสเสียอาคารฐานที่มั่นเสียยุทโธปกรณ์เสียเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินที่ใช้เม็ดเงินมหาศาลและเสียสมาชิกจำนวนมากนะครับจากผลกรรมที่ตามสนองฮามาสเองที่อยู่ดีไม่ว่าดีสุดท้ายมาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ชะตาขาดของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah เพื่อนรักฮามาสนะครับที่มีที่ตั้งอยู่ทางภาคใต้ของประเทศเลบานอนและมีชายแดนติดกับทิศเหนือของประเทศอิสราเอลนะครับโดยฉากการสู้รบนี้กองทัพอิสราเอลได้ส่งเครื่องบินรบเทพถล่มโจมตีฐานที่มั่นและเครือข่ายทางทหารของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah เพื่อนรักฮามาสที่เป็นที่ระบุว่ามีการรวมตัวของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ประจำการอยู่ที่ดังกล่าวนะครับรวมถึงเป็นจุดปล่อยจรวดและคลังแสงของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah นะครับจากนั้นพอกองทัพอิสราเอลในตำแหน่งที่แม่นยำจึงส่งเครื่องบินรบเทพนะครับ F-16 F-15 F-35 ถล่มโจมตีด้วยการยิงระเบิดเจแดมที่มีน้ำหนักมากถึง 2,000 ปอนด์ถล่มโจมตีใส่ตำแหน่งดังกล่าวซัดตึมซัดตึมใส่ไม่ยั้งแบบนี้นะครับจนทำให้เกิดระเบิดเถิดเทิงเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีตามภาพวิดีโอที่เห็นเลยครับพี่น้องและคาดว่าทำให้สมาชิกกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ดับเกลือดับสยองจำนวนมากและสูญเสียยุทโธปกรณ์จำนวนมากจากการโจมตีของกองทัพอิสราเอลแบบนี้นะครับโดยเครื่องบินรบของกองทัพอิสราเอลได้โจมตีอาคารและโครงสร้างพื้นฐานทางทหารเพิ่มเติมของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ในพื้นที่เมืองไอตาอันชาบทางตอนใต้ของประเทศเลบานอนโอไดเซ ไอตารูน ลามเยเมื่อเช้าวันนี้นะครับตามที่กองทัพอิสราเอลระบุไว้และกองทัพอิสราเอลยังกล่าวด้วยว่ามีโดรนติดระเบิดนะครับของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah บินมาจากเลบานอนก่อนหน้านี้โจมตีใส่พื้นที่ชุมชนใกล้ชายแดนยิปตานะครับของประเทศอิสราเอลแต่ไม่มีความเสียหายจากประเทศอิสราเอลแต่อย่างใดนะครับและกองทัพอิสราเอลก็โจมตีตอบโต้สวนกลับอย่างสาสมแบบนี้ในที่สุดนะครับ และเหตุการณ์อื่นมีเสียงไซเรนเตือนขึ้นนะครับในบริเวณที่มีโดรนของ Hezbollah บินมาทางตอนเหนือของประเทศอิสราเอลนะครับซึ่งมีโดรนของ Hezbollah บินมาจากทางตอนใต้ของประเทศเลบานอนนะครับมาโจมตีใส่พื้นที่ของประเทศอิสราเอลแต่ไม่มีใครรายงานความเสียหายในพื้นที่ภาคเหนือของอิสราเอลแต่อย่างใดนะครับพี่น้องและกองทัพอิสราเอลก็โจมตีตอบโต้สวนกลับอย่างสาสมนะครับซึ่งที่ผ่านมาในช่วงวันที่ผ่านมานะครับกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah อ้างเหตุโจมตีด้วยจรวดขีปนาวุธและโดรนมากกว่า 10 ครั้งบริเวณชายแดนนะครับในวันเดียวและต่อมากองทัพอิสราเอลก็ส่งเครื่องบินรบเทพและอาวุธหนักโจมตีสวนกลับตอบโต้คืนอย่างสาสมนะครับส่งกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah จำนวนมากดับเกิดดับสยองใบเกิดใหม่รายงานตัวกับพระอัลเลาะห์หรือโยวานต่อไปจากผลกรรมที่ตามสนอง Hezbollah เองที่มาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่กองกำลังภาคพื้นดินของกองทัพอิสราเอลทหารราบยานเกราะรถถังนะครับบุกถล่มตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาอย่างต่อเนื่องนะครับที่มีฉากการสู้รบที่กองทัพอิสราเอลเผยแพร่นะครับพี่น้องบนสำนักข่าวของอิสราเอลเองที่มีการต่อสู้ กับกลุ่มก่อการร้ายฮามาสอย่างหนักนะครับพี่น้อง โดยกองทัพอิสราเอลได้ให้ข้อมูลอัปเดตเกี่ยวกับการต่อสู้กับกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในเมืองราฟาตอนใต้ของฉนวนกาซานะครับ ซึ่งกองพลที่ 162 ปฏิบัติการอยู่ในที่ดังกล่าวนะครับ และมีเหตุการณ์ที่กองพลติดอาวุธที่ 401 ของหน่วยงานได้บุกค้นพื้นที่ต่างๆในพื้นที่ ซึ่งเป็นจุดที่มีมือปืนของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสเปิดฉากยิงใส่กองทัพอิสราเอลนะครับทำให้กองกำลังภาคพื้นดินอิสราเอลหน่วยที่ 401 ถล่มโจมตีเข้าไปกำจัดกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในบริเวณนั้นนะครับ และกองกำลังรถถังได้สังหารหน่วยปฏิบัติการกลุ่มก่อการร้ายฮามาสมากกว่า 50 คนในพื้นที่ และทำลายสถานที่ประมาณ 100 แห่ง รวมถึงเครื่องยิงจรวดตามการระบุของกองทัพอิสราเอล และนอกจากนี้ทหารอิสราเอลยังพบปล่องอุโมงค์ใต้ดินมากกว่า 10 แห่งด้วยนะครับในช่วงวันที่ผ่านมา และในขณะเดียวกันกองพลทหารราบกิวาตีของกองทัพอิสราเอลซึ่งปฏิบัติการอยู่ในพื้นที่เดียวกันได้สังหารเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการกลุ่มก่อการร้ายฮามาสไปแล้วมากกว่า 80 รายกองทัพอิสราเอลระบุว่ากองทหารกีวาติยังพบที่ตั้งเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินทางตะวันออกของราฟาด้วย ตามที่กองทัพอิสราเอลกล่าวไว้นะครับพี่น้องและวางแผนจะทำลายอุโมงค์ใต้ดินเหล่านั้นต่อไปในอนาคตไม่นานนี้นะครับและเหตุการณ์สุดท้ายนะครับเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลได้ใช้โดรนโจมตียิงจรวดจากโดมปลิดชีพแกนนำทางทหารของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah เพื่อนรักฮามาสซึ่งฉากการสู้รบนี้เป็นฉากการสู้รบที่เกิดขึ้นบริเวณชายแดนเลบานอนซีเรียนะครับที่กองทัพอิสราเอลระบุว่ามีแกนนำทางทหารของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah เคลื่อนไหวในพื้นที่นะครับจึงนำมาสู่การใช้โดรนโจมตียิงจรวดจากโดรนถล่มโจมตีที่ตำแหน่งของรถของแกนนำทางทหารของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah รายนี้จนทำให้ดับสยองคารถไปในที่สุดนะครับตามภาพวิดีโอและภาพนิ่งที่เห็นไปเกิดใหม่รายงานตัวกับพระเลาะหรือโยบานต่อไปจากผลกรรมที่ตามสนองเขาเองนะครับที่อยู่ดีว่าดีไปทำร้ายประเทศอิสราเอลเพื่อช่วยเหลือฮามาสสุดท้ายไปให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองก็เราคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดผิดชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อให้พลาดข่าวสารดีๆมาต่อไปขอบคุณมากครับ